คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน นอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำเลขดับนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย หก แถวแรกเป็นรางวัลที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่เจ็ดถึงสามสิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเราจะนำเลขท้ายสามตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า สามร้อยสิบแปด จะน้อยกว่า ห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้า จะน้อยกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสาม จะน้อยกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่สิบเก้าและแถวยี่สิบ ยี่สิบ เป็นเลขท้ายสองตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็น เป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่สิบหกเดือนสามเลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าเอ้ยเลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่องสิบเก้า ยี่สิบมาใส่ตรงนี้แทน
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปักหลักหน่วยล่าง สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน สาม สูตร ก็จะได้เลขดับ สาม เลข แต่ละสูตรดับมาแล้ว ห้าสิบเก้า งวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่ หนึ่ง ใช้แถวที่ หก บวกด้วยแถวที่ แปด บวกด้วยแถวที่ เก้า สองครั้ง และบวกด้วยแถวที่ สิบเก้า ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับ ปักหลักหน่วยล่าง มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แปด บวก หนึ่ง เป็น เก้า เก้า บวก เก้า เป็น สิบแปด สิบแปด บวก เก้า เป็น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด บวก สาม เป็น สามสิบ ก็จะได้เลขดับศูนย์ เลขท้ายสองตัวล่าง งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ออก เก้า สอง ศูนย์ ไม่ตรงกับ สอง ดับปักหลักหน่วยล่าง เป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออกสองตัวล่าง สาม หนึ่ง ได้เลขดับสี่ สี่ก็ไม่ตรงกับหนึ่ง ดับปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยล่าง งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ บวก หนึ่ง เป็น ห้า ห้า บวก หก เป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวก หก เป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ด บวก สาม เป็น ยี่สิบ ก็จะได้เลขดับศูนย์ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สอง ใช้แถวที่หนึ่ง บวกด้วยแถวที่เก้า บวกด้วยแถวที่สิบสี่ สองครั้ง และบวกด้วยแถวที่สิบแปด ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับ ปักหลักหน่วยล่าง มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แปด บวก เก้า เป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ด บวก เก้า เป็น ยี่สิบหก ยี่สิบหก บวก เก้า เป็น สามสิบห้า สามสิบห้า บวก เก้า เป็น สี่สิบสี่ ก็จะได้เลขดับ สี่ เลขท้าย สอง ตัวล่าง งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ออก เก้า สอง สี่ ไม่ตรงกับ สอง ดับปักหลักหน่วยล่าง เป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออกสองตัวล่าง สาม หนึ่ง ได้เลขดับ เจ็ด เจ็ด ก็ไม่ตรงกับ หนึ่ง ดับปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ ห้าสิบเก้า ติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยล่าง งวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้า บวก หก เป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวก สอง เป็น สิบสาม สิบสาม บวก สอง เป็น สิบห้า สิบห้า บวก เจ็ด เป็น ยี่สิบสอง ก็จะได้เลขดับ สอง ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สาม ใช้แถวที่สี่บวกกันสองครั้ง บวกด้วยแถวที่สิบสาม บวกด้วยแถวที่สิบห้า และบวกด้วยแถวที่สิบแปด ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับ ปักหลักหน่วยล่าง มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์ บวก ศูนย์ เป็น ศูนย์ ศูนย์ บวก ห้า เป็น ห้า ห้า บวก หนึ่ง เป็น หก หก บวก เก้า เป็น สิบห้า ก็จะได้เลขดับ ห้า เลขท้าย สอง ตัวล่าง งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ออก เก้า สอง ห้า ไม่ตรงกับ สอง ดับปักหลักหน่วยล่าง เป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออกสองตัวล่าง สามหนึ่ง ได้เลขดับ เก้า เก้า ก็ไม่ตรงกับ หนึ่ง ดับปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ ห้าสิบเก้า ติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่สามนี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยล่าง งวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ห้าบวกห้าเป็น สิบ สิบ บวก สี่ เป็น สิบสี่ สิบสี่ บวก แปด เป็น ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง บวก เจ็ด เป็น ยี่สิบเก้า ก็จะได้เลขดับ เก้า ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปเลขชุด สิบหก ประตู สอง ตัวบน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท หกหนึ่งเก้า hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า แปด ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยไลน์ ไอ ดี ของผมนะครับ แอท แปด หนึ่ง สอง ซี เอ็กซ์ ดับเบิลยู คิว บี มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ